ในปี 2015 Furious 7 ยังครองสถิติหนัง Universal ที่เปิดตัวในวงกว้างที่สุดกว่า 4,004 โรง ทำลายสถิติก่อนหน้านี้ของ Despicable Me 2 ในปี 2013 ที่ 3,997 โรง โดยยังถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่เปิดตัววงกว้างที่สุดคือกว่า 4,000 โรงฉายในประวัติศาสตร์ของ Universal และสถิติปีเดียวกันกับโรง IMAX ที่ยังเป็นหนังที่ออกฉายมากถึง 810 โรง นับเป็นจำนวนที่กระจายตัวไปทั่วโลกอย่างมหึมาที่สุดในประวัติศาสตร์ของ IMAX ทีมบอดี้การ์ดหญิงล้วนของเจ้าชายที่อาบูดาบี ชวนให้นึกถึง The Amazon หรือ The Amazon Guard ชื่อไม่เป็นทางการที่สื่อตะวันตกใช้เรียกทีมบอดี้การ์ดหญิงล้วนยอดฝีมือ ซึ่งรู้จักกันในชื่อทางการว่า The Revolutionary Nun หรือบางครั้งก็เรียกกันเล่นๆว่า Green Nuns ซึ่งมีหน้าที่คุ้มกันมูฮัมหมัดกัดดาฟี ผู้นำลิเบียคนดังในอดีต Furious 7 เป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกของนักร้องสาว อิกกี้ อเซเลีย